ในวันนี้ผมจะมาสอนทำ Black Leg V ทู ในเกมผมเองนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงกันนั้นอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ หนึ่งพัน ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งนะครับ ผมติดโควิดเสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปขออภัยจริงๆครับ Let's go ไปดูคลิปกันเลยครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า Let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate สิบที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลย หน้าตาโคตรเท่ ตอบไว ส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหลืออีกแค่ไลค์เดียวเท่านั้น จะครบ ห้าพัน ไลค์แล้ว ขอบคุณมากๆนะครับ คนที่เข้ามาเล่นเกมผม ก็เดือนนี้ก็อัปเดตเหมือนเดิมนะครับผม คริสต์มาสอย่าลืมมาเล่นกันด้วย เร็วๆนี้ เออ มา สวัสดีครับ สวัสดี เอ่อ คนข้างหลัง คนขวาคือใครครับเนี่ย คนขวา คนขวา
ขวาไหนวะเนี่ย
ขวาเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เอง ไม่ใช่เอง คนนี้ดิ
นู่นเหรอ
เออ
อ๋อ
นี่คือใครครับเนี่ย
อ๋อนมจืดไงครับอืม
เออคนทำเกาะใช่ไหมครับ
ใช่คนทำก่อสุดหล่อมากเลย
แล้วคนนี้ล่ะ แล้วคนนี้ล่ะแล้วคนนี้ล่ะ
คนเขียนสคริปต์ไง
เย้คนเกิดสคริปต์อ่ะ
โอ้
โคตรเอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรากลับมาเล่นเกมผมเนาะ บางคนบอกพี่ครับ สอนหาของในเกมพี่หน่อยได้เลยครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Black Leg นั่นเองนะครับผม หรือขาดำเฟี้ยวๆนะครับผม โชว์ดิใจใจเป็นยังไงขาดำ
ฮะ
Black Leg
ยังไม่ยังไม่ได้ซื้อเลย
นี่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 เห็นไหม
เนี่ยเนี่ย
อันนี้จะเป็น วี สอง อะนะ คนดู คือเท่มาก บอกเลย วิธีการทำเนี่ย เดี๋ยวเราไปลุยกันในคลิปนี้เลย อย่าลืมนะครับ กดไลค์คลิปนี้ครบ สองพัน ไลค์ หนึ่งพัน ไลค์แล้วกัน อย่าลืมกดตามนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วย ผมเป็นโควิดแล้วเสียงเป็นอย่างนี้ป่ะ ลุยเลยแล้วกัน แอดมิน
Let's go
เออ อยากรู้ว่ะ นูเปอร์ ไม่ใช่นูเปอร์
เออ
เหี้ย
แม่งติดต่อด้วย
เมื่อกี้เกือบตาย เมื่อกี้เกือบตาย ผมไอแล้วคุณดู โควิดนะครับ ก็ใจใจ
ไม่
คือ <coughs> คือการทำมันไม่ได้ยากเนาะใจใจ
ใช่ง่ายมากง่ายมาก
อืม ก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ผมจะเฉลยเรื่อยๆนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรนะผม ดราก้อนคาวหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งใจใจอยากรู้ว่าทำไมคอนเองมันมันไม่ปรากฏวะ
ไม่เป็น friend กันก็ไม่ปรากฏอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วไอ้เองอยู่ไหนเนี่ย
ไปเปลี่ยนเป็นแบ็คแบ็คเล็กมา
<coughs>
มันเดินทางดีกว่าใช่
โอเคมา เดี๋ยวเราขึ้นเรือก่อน เพิ่มเจ็ด ตรงไหนครับ ตอนก่อนอื่นเลย ครั้งแรก อย่างแรกไปที่ไหนครับ
ไปเกาะชาร์กปาร์กก่อนเลย
ชักปาร์คนะครับผม
ก็เออใช่
ก็คือเกาะ เอ่อ ฝั่งนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ปรับกราฟิกอะไรนิดหน่อยเนาะ คนดู เฮ้ย
เอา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 
ยังร่วง
โอเคไปละไป
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวโอ้โหอันนี้โปรหรือเปล่าครับเนี่ย
แม่งบ้าเราเลยดีกว่า
เออไปแล้วเหมือนกันนะพี่
เปิดโปรเนี่ยเอาแม่งเปิดโปรทั้งคู่เลยเว้ย เอ้าไม่รอกูเลย
ไปแล้วเหมือนกันเนี่ยไปแล้วเหมือนกันเนี่ยรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไร
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ทำอะไร กูจมดินจมดินโอเค
อยู่นู่นเหรอไหนนู่น
เอาเรือขึ้นไปทำไมอ่ะ
เอ้ย
เออเรือเรือ
เรือหายไปไหนไม่รู้อ่ะไหนไหนไหนใจใจ
เรือบินแล้ว
นี่นี่นี่
อ่ะก่อนอื่นเลยมาคุยกับบัมนี้ก่อนเหรอ
มาฟ้องเขาก่อนใช่
อ่ะก็
Tester คนหนึ่งไม่ทำงานต้องมาฟ้องเขาก่อน
อ่ะคือตรงกลางใช่ไหม
ใช่กดว่าน่าสนใจเลยเพราะเอ็กดีเขาไม่ชอบเขาว่าโอเค
อืม อันนี้คือ ขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมคือกดตรงกลางเนาะ
ใช่เขาเขาก็จะให้
ยังไงต่อ
quest เรามา
อืม
มันก็จะบอกในแนวว่าแบบว่าก็ฉันทิ้งใครสักคนไว้ที่เกาะอะไรนะไปเที่ยวกันอ่ะ แล้วก็ลืมใครสักคนไว้เนี่ยแหละ
อืม ในก่อนไหนในก่อนไหน
แล้วก็ลองไปหาเบาะแสดูใช่
ในก่อนไหนในก่อนไหน
แล้วก็ไม่ต้องไปหาเราก็ต้องถามเพื่อนกันก่อนว่าเพื่อนมันอ่ะพาไอ้นี่ไว้ไหนเริ่มจากไอ้
อ่า
tester คนแรกก่อนเลยที่เกาะแรก
reset ก็ได้
เทเตอร์ก่อนแรกนี่คือตรงไหนนะ
ต้องขายล็อกคนเลย
โอเค
เอ้ยแต่ว่าเอ็งใช้แบ็คเล็กอยู่ใช่ปะ
อืมใช่
ใช่ใช่งั้นก็คุยเลย
คุยแล้วอ๋อต้องต้องใช้แบ็คเล็กก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
มันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมมันไม่มีตรงตรงกลางอ่ะเข้าใจ
มันจะเขียนว่าโอเคกับ bye ถูกปะ
มันมีบายอย่างเดียว
แล้วก็ต้องใช้แบบเล็กแล้วแหละ
บายคำเดียวเหรอ
บายเออ
อันอันแรกไม่มีเหรออันแรกไม่มีเหรอ
ใช่อ๋อเราเราก็ซื้อล็อกโพสไปแล้วนี่หว่าเออ ทำไมมันให้
เรื่องเท่าไหร่นะเรื่องเท่าไหร่
อ๋อมีแล้ว
เออรู้แล้ว
ดูแล
<laughs>
ดูแล
เออต้นเลยไม่เท่าไหร่ครับเออคุณไม่บอกผมไง
แบ็คเล็ก วีสอง เช็คแป๊บนึงนะอ๋อเวลตันเวลตัน
อันนี้ผมขอโทษนะที่ไม่ได้บอกตอนต้นคลิปเนาะเพราะว่าผมติดโควิดนะครับแล้วผมก็กำลังมึนๆกับการทำคลิปไงคนดูนั่นแหละแล้วก็เตรียมตัวนะครับเบี้ยวให้ตันแล้วก็ไป เกาะเกาะชาร์ปาร์คแล้วก็ไปคุยกับใจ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 ตอนล่างลิงนะครับผมตอนนี้ไม่ใช่ลิงละอ่ะคุยครับผมนี่นี่นี่มาละมาละมาละเฮ้ยอะไรนะไอ้ใจ
จะขึ้นในแนวว่า อะไรนะ เอ็กซ์ ดี ดี จี ใจเนี่ยส่งคุณมาใช่ไหม
ไอ้จันเออ ส่งคุณมาหาค่ะไม่ใช่ดิส่งส่งคุณมาคุยกับผมใช่ไหมอ่า
แล้วก็ไปหา ใช่เกี่ยวกับเพื่อนของคุณเนี่ยแหละเออ
วันนี้วันนี้เป็นไงบ้างกับใจใจใช่ไหมคิดถึงกันหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เลยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แล้วเขาจะบอกเลยนะว่าไอคนที่เขาตามหาเนี่ยก็ไปกับอีกคนนึงเนี่ยแหละไออีโมจิรูปหัวใจเนี่ย
อ่า อ่า พอใจอ่านี่ไงก็แปลว่ารักเองไงอ่ารักเองอ่าแล้วไงต่อ
เออ อาทิตย์แล้วนี่เองใช่แล้วก็แค่กดโอเคไปเพราะว่า
อ่า
เราอยากได้คำตอบจากเขาไงว่าเขาไปไหนเขาก็จะตอบในแนวว่าเออไปหาไอ้หัวใจขาวๆก่อน
อ่าแล้วคือใครว่าหัวใจขาวๆคือใครวะ
นั่นแหละก่อนนะแคสโซ
<laughs> ฮะใจใจ
tester อีกคนนึงเหมือนกันอันนี้
มีอยู่ไม่กี่คนหรอก
quest tester เลยแหละ
เหรอ
ตัวขาดมีอยู่คนเดียวแหละ
ไหนมันอยู่ไหนวะ
<laughs> ข้างล่างข้างล่างไปไหนแล้วอ่ะเห็นยิงอะไรไหมเห็นมีอะไรยิง
เอาไปปิติ
อ่ะตรงนี้ใช่ไหม
ก็เดินเข้าประตูตรงนี้ไปเลย
โอเค
เดินเข้าข้างหน้านี้ไปเลย
เข้าไปละ
ก็กระโดดกระโดด
มา
จริงๆปกติไอ้ประตูตรงนี้เปิดได้โดยปกติแต่ว่าเราซูรุเข้ามาดีกว่า
โอเคอ๋อคือกดได้ใช่ไหม
จริงๆปกติแล้วอ่ะถ้าทำอีก quest หนึ่งอ่ะจะใช้อีกอันหนึ่งแต่ว่าอันนี้เราโซลุเข้ามาได้เป็นการลดหย่อน
อ๋อ อ๋อคือเร็วอะเร็วขึ้นกว่าเดิมอะหลังจากนั้นก็มาทางนี้ครับเนี่ย
ไป อย่าตกลาวานะ
มาคุยกับตัวนี้ครับ มาคุยตัวนี้ตกตายเลยเหรอ
ถ้าตกคือขึ้นไม่ได้ <laughs> เอาง่ายๆว่าขึ้นไม่ได้เลย
แล้วก็กดตรงนี้ใช่ไหม
เขาจะ ใช่เขาเขาจะบอกในนะว่ามันก็ว่าใช่ไอคนนั้นเขาไปเที่ยวเหมือนกันแล้วก็ลืมไว้เหมือนกัน
เออ
ลืมไว้ในขณะไปเที่ยวไอคนนี้ก็จะตอบกลับในแนวว่าเออฉันจำได้นะว่าเพื่อนของฉันเนี่ยไปกับไอคนอีโมจิรูปเนี้ยเมื่อไม่กี่วันที่แล้วใช่แล้วก็เพื่อนของฉันกลับมาคนเดียวแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงได้หายไปแล้วแล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกเลยให้ไปหาไอ้รูปอีโมจิให้นี่อันนี้แล้วก็อีโมจิอันนี้ก็อยู่ในนี้เลย
เออ อืม เออ ข้างบนนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ข้างบนนี้แหละใช่ใช่
แล้วกดเข้าไปเลยนะคนดูนี่ yes เป็นไงเป็นไงไปดูยูทูบเบอร์คนอื่นมา กด yes เข้าไป
บอก
แล้วก็จะวาร์ปมาตรงนี้ฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรามาคุยกับผำนี่ นี่เลย
ใช่มีแค่ตัวเดียวคุยกับตัวนี้เลย
อ่า yes
ก็เหมือนกันมันจะบอกนะนะว่าอันเนี้ยเขาเขาจะร้องไห้ไงบอกว่าเพื่อนของฉันได้หายไปแล้วในขณะที่ไปเที่ยวกันในวันหยุด
เอ
อืม
แล้วก็ตอบใช่ไปใช่ไหมแล้วก็สักพักหนึ่งก็บอกว่า ไปหาเขาสิเขาอยู่แถวๆเกาะแรกน่ะแค่นั้นเอง
มานี้แล้วก็กลับมาคุยกับกล่องน้อยนี่
แล้วก็กลับกลับกลับไปที่แถวๆเกาะแรกก่อน
โอเค ปึ๊บ teleport มาเลยแล้วไปไหนอ่ะ
ก็ไปแถวๆเกาะแรกนี่แหละ
โอเคลุยเลยลุยเลยลุยเลย ก่อนแรกใช่ไหมใจ
ใช่ใช่ไปแถวๆเกาะแรกก่อน
อีกคนบอกว่าบางคนบอกว่าพี่อ้นครับทำไมเกาะพี่มันดูมืดๆอย่างนี้ใช่ไหมผมบอกไว้ก่อนนะครับผมว่า
เดี๋ยว
มันมันคือมันคือมันคือแบบเวลามืดๆจริงๆนะครับผมเออเวลามืดจริงๆเวลาตามของแบบชีวิตจริงเราเลยใช่ไหมใจ <coughs> แบบความมืดนะหมายถึงความมืดแบบตรงเวลาแบบเที่ยงคืนเนี่ยมันก็มืดอะไรเงี้ยนะครับแต่พวกแสงตะวันอาทิตย์เงี้ยมันแบบกลางคืนจริงๆนะฮะอ่ะหลังจากนั้นก็มาก่อนแรกเนาะแล้วตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็มาตรงนี้ข้างหลัง
โอเค
มันก็เขาเขาบอกว่าเขาอยู่แถวๆเกาะแรกไง
อ่าถ้าเกิดคนคน
จริงๆไม่ใช่อยู่เกาะแรกหรอกอยู่นู่น
คนตัดต่อคนคนตัดต่อเขียนด้วยก็ได้นะอันนี้คือจุดแรกจุดสองจุดสามนะบอกด้วยก็ได้อ่ะตรงไหนนะตรงนู้นเนาะ
เกาะบินไปเรื่อยๆใช่ มันจะมีเกาะอยู่ให้วิ่งไปหาเกาะเลย
ตรงนี้ ตรงนี้นะคนดูบินไปเลย
วาร์ปดีกว่า
<laughs>
<laughs>
คือเกาะมันจะอยู่ไกลใช่ไหมจ๊ะเกาะนี่เปล่าวะ ใช่ป่าวะ
เกาะสีเขียวอ่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะตรงนี้เปล่าวะเป็นพาร์ทวงกลมลอยขึ้นมา
เอ้ยอยู่ไหน
กูหาไม่เจอ
โอเคนี่ไงเจอแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่หลังจากนั้นใช่ไหมก็ไปที่มุมเกาะเลย
อ่า มุมเกาะคือฝั่งซ้ายใช่ไหม ตรงมาเรื่อยๆครับ
เหมือนกับแบบฝรั่งอ่ะเนี่ยตรงนี้ เกาะเทสเตอร์คนสุดท้ายที่หนีไปเที่ยวแล้วก็
อ๋อ ไม่กลับมา
พลัดพรากจากเพื่อนไป
อ๋อคือคือนี้ใช่ไหมอ่า
<laughs> ใช่ใช่
ใช้เงินทั้งหมดนะครับผม
เราเราลืมเอาเขากลับเออ
อ่านี่ไง do you uh want ใช่ไหม <coughs> buy black lake วี
ใช่
ทู โอเคก็คือใช้เงินห้าแสนนะครับแล้วก็สองรูบี้
อุ้ย
โอเคกูกดซื้อทันไหมเนี่ย
<laughs>
แล้วไม่ทันด้วย เอา
ไม่ไม่เวลาตายแล้วกดรับ
เรียบร้อย
quest อะไรไม่ได้เลย
คุณดึงผมมาครับ
กันพวกโปรด้วยแหละ
คุณดังผมมาเออโอเคอ่ะซื้อเลย เรียบร้อยครับผมซื้อละลดลดหมดเลยอ่า Black Lake วี ทู Black Lake วี ทู นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรารีวิวเลยแล้วกันเนาะใจใจไปกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับก่อนแรก มาคุณผู้ชมครับ Black Lake เนาะ วี ทู ก็จะเป็นรูปภาพเปลี่ยนไปด้วยเนี่ยดีใจ
เป็นรูปใหม่เลยเออ
รูปใหม่เลยนะครับนี่เห็นไหม โอเคตอนนี้แชงคูดจะไม่มีลูกกระจอกแล้วนะเพราะว่าลดลด lag เนาะใจใจลด lag เยอะมากนะผมบอกเลยลด
ใช่
lag ไปเยอะมากด้วยลด mem ค่า mem ตรงเนี้ยครับอืม ลดไปเยอะมากโอเคมาเดี๋ยวผมจะตอนเนี้ย <coughs> มอนเกมผมมันก็หายนะการหายเนี่ยมันอยู่มันอยู่ที่ ping แล้วก็ mem หลายๆอย่างนะครับผมบอกไว้ก่อนสคริปต์ทำไม่ทัน
จริงถ้าเกิดว่าใครหาเจอหรือว่ารู้วิธีการทำที่จริงจริงๆแล้วก็บอกมาแล้วกัน
<coughs> หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่มัน ใช่มันต้องรู้วิธีการทำจริงๆคนดูว่ามันเกิดจากอะไรนั่นแหละจริงๆพวกผมก็นึกว่ามันเกิดเพราะชุดเนาะใจใจเนาะสรุปก็ก็ไม่ใช่นะครับก็ยังหายอยู่นะบางเซิร์ฟบางเซิร์ฟโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill Z ครับ skill ดูดุดันขึ้นใช่ไหม Ford Ranger ใช่ไหมอะไรนะพี่พี่
เฮ้ยใช่เหรอมันเป็นเทรนเหรอ
ผมว่า
ทำไมใครเขาพูดอย่างนี้เหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เอ้ยไม่รู้ป่ะเอ้ยเราพูดดิ
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยคุณไม่เป็นเหรอ
ไม่คนที่อยู่ข้างล่างก็พูดเหมือนกันอ่ะไม่รู้ดิ
เออคือพี่อะไรเออเป็นเทน
ออดไม่เจอ
เออคือนี่ไอ้ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ก่อนเลนเจอร์เฉยเลยแม่ง
เออ
ไม่รู้จักไง
เออคือเท่นะแรงนะดุดันนะเนี่ยคนดูคือเฟี้ยวขึ้นอ่ะ อ่าอันนี้คือ skill X อ่ะมันจะเหมือนกับทำ damage สองรอบใช่ไหมใจ
สามรอบสามรอบ
สามรอบเลยนะ
ปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยประมาณนี้
<coughs> แรงมากเลยนะ สามรอบอืม
เป็นวงกลมสามวงอ่ะ
เอากู กูเด้งเลยตอนนี้เกมผมแก้นะว่าตีตีตีแล้วก็มันไม่มันมันมันไม่ปิวแล้วนะครับไม่ไม่ไม่แบบไม่นอนละตอนแรกมันนอนเนาะแบบแกนพีชอะไรเงี้ยตอนนี้แก้แล้วนะครับโอเคต่อไปครับ skill V เอ่อ C ใช่ไหม C ต้องกดค้างด้วยเนาะใจใจ
ใช่ใช่
อ่า C กดค้าง
เพราะว่าเห็นของ วี หนึ่งมันกดค้างไม่ได้กลายเป็นเป้านิ่ง
เออ
วีสองเลยเปลี่ยนเลย
ใช่แต่ว่า เฟี้ยวเฟี้ยวขึ้นกว่าเดิมนะโอเคต่อไปนะครับผมก็คือ skill V ครับนี่โคตรชอบอ่ะเอฟเฟกต์เท่มากนอกจากใจ
ใช่
เหมือนแบบเหมือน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 ไฟลุกจริงๆอ่ะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เหมือนไฟลุกจริงๆอ่ะดูเลย ชอบชอบชอบอันนี้ผม good like เลยโคตรชอบต่อไปนะครับนี่เลยครับนี่ skill C ครับ เท่จริงเลยเอามันหายไปแล้วไฟไฟหมดแล้วเติมไฟใหม่บอกซันจิเลยด่วนเลย
อ้าว ไปหมด
โอเคกระทะแม่งจะไหม้หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะใจใจ
ใช่
สำหรับเอ่อ Black Lake วี ทู นะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมมาทำ Dragon Cloud ได้นะครับผมขอโทษจริงๆจริงๆผมจะทำคลิปเกมผมเยอะมากแต่ว่าผมเองเป็นโควิดครับเพิ่งพูดได้วันนี้ต้องบอกอย่างนี้วันนั้นจะใจด่าผมเลยนะครับ อ้นมึงไม่ต้องมามามาเข้าดิสเลยอ่ะอ้นไปนอนไปนอนอ้นไปนอน
<laughs>
เออผมก็เลยแบบไปหลับนิดหน่อย
ใช่เหรอ
เออใช่เหรออะไรอ่ะถาม
ที่ตอนนั้น
บอกว่าใช่เหรอได้ไงวะเออบอกว่าใช่เหรอเฉยเลยเฮ้ยใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม Black Lake วี ทู ขามันไม่เคลือบฮาคิวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้เลยแก้แล้วก่อน
โอ้ยยังลืมเลยเหรอ โอเคนั่นแหละครับคุณดู
ไม่อยู่ในบริษ
อ่ะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ผมทำมันมีอะไรบ้างนะฮาคิด้วยนะครับฮาคิรู้ด้วยสี่
มีฮาคิลุงแล้วก็โยรุสีดำ
ฮาฮาคิ อ่า
มีดราก้อนคาวแบ็คเล็ก
ใช่ครับ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาโยรุสีดำก็ต้องเติมอ่ะ <laughs> ห้าร้อย Robux นะครับมาเปย์กันได้แบบผมมาเปย์กันได้ครับเอ่อฮาคิราชันนะผมนี่ก็มาเปย์กันได้เหมือนกันนะครับโอเควันนี้บ๊ายบายครับจุ๊บ